ครับ สวัสดีครับ ผมในนามของ มาดามริต้าซูโบโวประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ครับต้องขอกราบขอบพระคุณสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วก็สบค การกีฬาแห่งประเทศไทยกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา แล้วก็กองทุนพัฒนากีฬาชาติรวมทั้งผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับ ในการที่จะ ช่วยสนับสนุนการแข่งขัน สโมสร หญิงและชายชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้นะครับการแข่งขันในคราวนี้เนี่ยเรา ทำการแข่งขันภายใต้มาตรการ การควบคุมโรคของกรมควบคุมโรคนะครับซึ่ง ทางกรมควบคุมโรคก็ได้ให้ความกรุณาอย่างดีนะครับในการที่จะกำกับดูแลและก็ควบคุมการแข่งขันใน2อีเวนต์นี้ทั้ง2 bubble ทั้งการแข่งขันผู้หญิงและทางการแข่งขันผู้ชายนะครับเป็นอย่างดีจนถึงวันสุดท้ายของการแข่งขันเราก็คิดว่า สิ่งที่พวกเราทุกคนนะทุกหน่วยงานช่วยกันทำในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นแล้วก็การสร้างความมั่นใจให้กับ ทีมต่างชาติแล้วก็ ผู้ที่ได้รับการ ชมการแข่งขันในคราวนี้นะครับ ผมคิดว่า ในโมเดลของการจัดการแข่งขันในคราวนี้เนี่ยจะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับการแข่งขันในอีเวนต์ต่อๆไปแล้วคิดว่าจุดแข็งที่เราสามารถที่จะจัดการได้สำเร็จครั้งนี้เนี่ยครับจะเป็นแบบอย่างไป ในการแข่งขันในคราวหน้าด้วยนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณผู้ให้การสนับสนุนแล้วก็องค์กรที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับที่ให้การสนับสนุนการแข่งขันในคราวนี้เนี่ยจนประสบความสำเร็จแล้วก็คิดว่าประเทศไทยจะมีความพร้อมในการจัดการแข่งขัน รายการใหญ่ๆต่อไปในอนาคตในปีหน้าและปีถัดๆไปครับต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ